สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ แบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ว่าแป้งบ้าบิ่นสำเร็จรูปของทางร้านเรานะคะ ผสมกะทิน้ำเปล่าเสร็จแล้วสามารถเก็บได้กี่วันเก็บได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือเราผสมกะทิแล้วก็น้ำเปล่าเสร็จแล้วแช่ช่องฟรีซเก็บไว้นะคะ คือแปดวันนะคะ จากวันที่เราแช่จนถึงวันนี้นะคะ แปดวัน แล้วเราก็เอาออกมาจากช่องฟรีซนะคะ ปล่อยให้ละลายนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราจะมาชิมดูนะคะว่ารสชาติเปลี่ยนไปไหม อันนี้คือโอเคเลยนะคะ รสชาติไม่เปลี่ยนเหมือนเดิม หอมหวานมันเหมือนเดิมนะคะ การันตีนะคะ เก็บได้ แต่ก่อนที่เราจะนำไปใช้เราก็ต้องปล่อยให้ เอ่อ ตัวแป้งละลายนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็สามารถใส่เนื้อมะพร้าว แล้วก็นำไปจี่ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าเก็บในตู้เย็นช่องธรรมดาสามารถเก็บได้ สองถึงสาม วัน อันนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของตู้เย็นเพื่อนๆนะคะ แต่เก็บในช่องฟรีซอันนี้เราการันตีให้เลยว่า เจ็ดถึงแปด วันนี้ไม่เสียนะคะ รสชาติเหมือนเดิมเลย เก็บได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือเราใช้กะทิกล่องนะคะ แต่ถ้าใช้กะทิคั้นสดนี่ ทางร้านยังไม่การันตีนะคะ ยังไม่ได้ทดสอบว่าจะเสียไหมนะคะ แต่อันนี้คือตามสูตรที่เราให้ไปก็คือใส่กะทิกล่องนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ รสชาติเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนสามารถเก็บได้ค่ะ